Zombie Apocalypse.
มาแล้วพ่อมด Clever Pay ครั้งแรกในงาน Thailand Game Show 2025 ในธีมโลกแห่งเวทมนต์ ที่พร้อมเสกรางวัลมากมายให้กับทุกคน มูลค่ามากกว่า 100,000 บาท และยังมีกิจกรรมสุด Exclusive ที่จะได้ใกล้ชิดแม่มดสุดสวย และสตรีมเมอร์ที่จะมาเซอร์ไพรส์และ service ให้ตลอดงาน อย่าลืมมาพบกับเราในงาน Thailand Game Show 2025 ที่บูธ G2 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ 17-19 ตุลาคมนี้นะคะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
โอเคครับผมการสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม The Origin War กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆนะมาดู 5 แชมเปี้ยนนะครับผมที่มีความสามารถในเรื่องของการดันบ้านได้ดีที่สุดใน patch 6.2 กันนะครับซึ่งจะมีตัวอะไรกันบ้างนี่เดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปนี้เลย แต่ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหากันนะครับก็รบกวนเพื่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับถ้าทุกคนทำเรียบร้อยกันหมดแล้วไปเดี๋ยวเรามาดูกันกับอันดับที่ 5 กันเลย แชมเปี้ยนอันดับที่ 5 ของเรานะครับผมที่จะยกมาในคลิปนี้นะก็คือตัวของ กาเรนนั่นเองนะครับผมกาเรนเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนนะครับผมประเภท tank fighter นะที่จัดได้ว่าเก่งมากๆ เป็นตัวละครที่เล่นได้ง่ายที่สุดในเกม LOL ณตอนนี้เลยก็ว่าได้เลยครับผมแต่ว่าอเนกประสงค์ของเขาสารพัดประโยชน์นะครับของตัวของกาเรนเนี่ยคือเขาเป็นตัวละครที่ยืนเลนแบบแข็งมากๆจาก passive นะถ้าเกิดเราไป trade กับคู่ในเลนของเราเนี่ยแล้วเราแพ้หรือเราจะชนะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถถอยออกมาจากการต่อสู้เพื่อทำการเด้งเลือดกลับขึ้นมาได้ทำให้เราเนี่ยแทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลยและตัวของกาเรนเนี่ยเป็นตัวละครที่ไม่ต้องใช้ mana ด้วยนะมี skill ในเรื่องของการเจาะเกราะทำ damage แบบต่อเนื่องนะครับผมมี skill ในเรื่องของการบล็อก damage สร้างโล่แล้วก็ skill ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดใบได้ด้วยนะถ้าเกิดศัตรูเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดเนี่ยเราสามารถกด ultimate เพื่อทำการปักดาบลงหัวศัตรูเพื่อทำการ one shot ได้อีกด้วยนะครับและตัวของกาเรนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่กดเลนยากแล้วถ้าเกิดปล่อยเลนเอาไว้กับเขาเนี่ยแบบว่าไม่มีคนไปกันบ้านเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่แอบเนียนบ้านได้ค่อนข้างดีมากๆเลย จาก skill ที่หนึ่งของเขาที่ทำการแบบสับป้อมนะครับผมสร้างความเสียหายจากป้อมได้รุนแรงมากๆและถ้าเกิดตัวของกาเรนออก Hullbreaker ไปอีกเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวละครที่ดันบ้านได้ไวโคตรๆนะแล้วก็เอา rune ตีบ้านมาอีกเนี่ยเป็นตัวละครที่ตีบ้านได้ไวมากๆ แล้วก็เอาลงยากมากๆนะถ้าเกิดเราไม่สามารถกดในเลนเขาได้เนี่ยอาจจะต้องเรียกเพื่อนมาลุมนะบางทีเนี่ยไปลุมเขาเนี่ยเสียเวลาฟรีโดนล่อซื้อฝั่งตรงข้ามเขาเอาบาลงบารอนมังกรเสีย object หมดนะครับผมเลนพังหมดชิบหายไววอดเลยนะสำหรับตัวของกาเรน ตัวต่อไปนะครับผมโอ้โหตัวนี้ก็อยู่ในเดมาเซียอีกแล้วนะอีกหนึ่งตัวละครที่จัดได้ว่าแยกดันเลนเนี่ยหรือ split push ได้ดีมากๆนั่นคือตัวของฟิโอรานั่นเองนะครับผม ฟิโอราเนี่ยนะครับผมเป็นตัวละครที่อาจจะทุกคนอาจจะมองข้ามในเรื่องของการดันบ้านไปนะแต่จริงๆเขาเป็นตัวละครที่แอบเนียนบ้านได้น่ากลัวมากๆนะแล้วก็น่ารำคาญสุดๆนะเป็นตัวละครที่มี mobility สูงมากๆในบรรดา top lane ทั้งหลายนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครนะครับผมที่มีความสามารถในเรื่องของการละลายแทงได้จาก passive ในเรื่องของการเปิดจุดอ่อนนะถ้าเกิดเราใช้ skill หนึ่งหรือการโจมตีปกติเนี่ยตีจุดอ่อนไปนะครับผมจะทำให้ศัตรูโดน true damage แล้วก็เด้งเลือดตัวของฟิโอราด้วยนะเป็นตัวละครที่1-1ได้เก่งมากๆเลยนะครับผมแต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างบางแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างยากนะถ้าเกิดใครที่สนใจอยากเล่นตัวของฟิโอราเนี่ยเราอาจจะต้องไปฝึกชั่วโมงบินให้มันเก่งๆหน่อยแต่ถ้าเกิดเราเล่นตัวของฟิโอราเก่งๆเนี่ยบอกได้เลยว่าฟิโอราเนี่ยเป็นหนึ่งตัวละคร top lane ที่สามารถเอาชนะ top lane ในเลนด้วยกันได้แบบดีมากๆนะแทบจะ1-1ได้แทบทุกตัวเลยในเลนเนาะแต่ว่าใช้ skill play ค่อนข้างสูงเนาะเพราะตัวละครของเขาเนี่ยค่อนข้างบางมี skill ที่ 1 ที่ทำการแบบโยกย้ายนะครับเปลี่ยน position ตัวเองได้แล้วก็แทงศัตรูไปในตัวจิ้มจุดอ่อนจาก passive ได้นะครับมี skill ที่ 2 ที่ทำการเคาน์เตอร์ฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill ประเภท CC มานะครับหรือใช้หลบ damage เนี่ยเราสามารถกด skill ที่2นะเพื่อทำการบล็อกนะครับผมความเสียหายหรือป้องกัน CC ได้นะเราสามารถสะท้อน stun กลับไปหาศัตรูได้ด้วยถ้าไม่ stun ก็จะเป็นการแบบลดความเร็วโจมตีศัตรูแล้วก็ slow นะ skill ที่3นะที่ทำการแบบ auto attack 2ทีครั้งแรกเป็นการตี slow และครั้งที่ 2 ก็จะเป็น critical ที่แรงมากๆแล้วก็ skill ultimate ที่ทำการแบบ เปิดจุดอ่อนนะครับผมทุกจุดในตำแหน่งของศัตรูแล้วถ้าเกิดเราตีครบทุกจุดเนี่ยมันจะทำการสร้างอาณาเขตที่จะ heal ตัวเราเองกับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะเป็นตัวละครที่จัดได้ว่าครบเครื่องมากๆแต่เล่นค่อนข้างยากตัวของเขาเนี่ยจะยากในเรื่องของการเปิดจุดอ่อนนั่นแหละแต่ถ้าเกิดเราจิ้มจุดอ่อนแม่นๆเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่โคตรจะน่ากลัวเลย นอกจากนี้นะครับผมตัวของฟิโอล่าเนี่ย skill ที่ 1 ของเขาเนี่ยไม่ได้จิ้มได้แค่ minion กับตัวของแชมเปี้ยนเท่านั้นนะตัวของเขาเนี่ยสามารถใช้ skill ที่ 1 ในเรื่องของการจิ้มป้อมได้ด้วยนะกด skill ที่ 1 ใส่ป้อมนะครับผมทำการจิ้มป้อมนะจึงทำให้ตัวของฟิโอล่าเนี่ยเป็นตัวละครที่แอบดันบ้านได้ค่อนข้างไวนะตีปกตินะครับผมใช้ skill ที่1นะจิ้มป้อมไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดติดเอฟเฟกต์มือแดงจากไทฟอสหรือ DY ที่เราออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยตีบ้านได้ค่อนข้างแรงถ้าเกิดตัวของเราออก Hullbreaker บวกกับตัวของ rune ตีบ้านไปอีกเนี่ยตัวของฟิโอล่าเนี่ยจะดันบ้านได้ค่อนข้างน่ารำคาญสุดๆเลย แชมเปี้ยนตัวต่อไปนะครับผมโอ้โหตัวนี้ก็จัดได้ว่าเป็นตัวละครที่เก่งสุดๆนะครับผมแล้วก็เก่งมาตลอดนะทุกๆ meta เลยนั่นก็คือตัวของคามิลนั่นเองนะครับผม คามิลนะครับผมเอาจริงๆเนี่ยเขาเป็นตัวละคร fighter ที่จัดได้ว่ามีความยืดหยุ่นสูงที่สุดในบรรดาแชมเปี้ยนที่ผมแนะนำในคลิปทั้งนี้ทั้งหมดแล้วนะครับผมก็คือตัวของคามิลเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่มีความสามารถในเรื่องของการ sustain ในเลนได้มีความเสียหายในเรื่องของการสร้างโบนัสเป็น true damage ได้นะแล้วก็ตีแบบ trade ในเลนได้ค่อนข้างน่ากลัวมี skill mobility ที่สามารถแบบกระโดดข้ามกำแพงเปลี่ยน position ตัวเองได้แล้วก็เป็น CC ถ้าเกิดไปกระแทกศัตรูได้อีกแล้วก็สามารถเปิด teamfight ได้ด้วยนะถ้าเกิดเราไปเล่นแบบจังหวะสับสวนแบบว่าอ้อมหลังศัตรูหรือต้องการจะเป็นตัวเปิดให้เพื่อนเนี่ยเราก็สามารถทำได้กันจาก skill ultimate ที่ทำการแบบล็อกเป้าหมายหนึ่งตัวขังไว้ในอาณาเขตแล้วก็1-1กับตัวของคามิลหรือให้เพื่อนร่วมทีมมาช่วยกันลุมก็ได้นะถ้าเกิดเราไม่เดินออกจากระยะเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะไม่หลุด stack การโดนขังนะครับผมทำให้ตัวของเราเนี่ยสามารถจับตายตัวละครได้1ตัวที่แบบค่อนข้างดีเลยตัวของคามิลเนี่ยในช่วงต้นเกมอาจจะ สู้ใครไม่ค่อยได้หรืออาจจะไม่เก่งนะแต่ถ้าเกิดเราอัพ skill 2นำมาแล้วก็ปาด creep ตอดเลือดในเลนไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็สามารถยืนเลนได้นะแต่พอเราเริ่มได้ของ key item 2ชิ้นอย่างตัวของไทฟอสกับสกายมาหรือจะเป็นตัวของ DY หรือสกายมาเนี่ยตัวของคามิลจะเป็นหนึ่งตัวละครที่ trade ได้น่ากลัวมากนะสามารถเอาชนะศัตรูในเลนได้ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นตัวแท้งหรือตัวบางๆถ้าเป็นตัวบางๆคามิลก็เตะคอขาดนะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวแท้งก็คือโดนตัวของคามิลเนี่ย burn เลือดเรื่อยๆได้ด้วยความที่ตัวของ skill ที่หนึ่งของคามิลเนี่ยเขาเตะเป็น True Damage นะครับผมทำให้ตัวของเขาเนี่ยเอามาคู่กับตัวของ DY หรือตัวของไทฟอสเนี่ย skill ที่หนึ่งของเขาเนี่ยจะแรงมากๆนะและตัวของคามิลเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถออกตัวของฮอลเบเกอร์มาได้นะมันจึงทำให้ตัวของคามิลเนี่ยดันบ้านได้ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็แยก split push ได้ค่อนข้างดีเพราะว่าเขามีความยืดหยุ่นจาก skill ที่3สามารถเอาตัวรอดได้บางทีเราดันเลนนี้อยู่ล่อเพื่อนฝั่งตรงข้ามมาฝั่งตรงข้ามเดินมาลุมเราเนี่ยเขาให้เพื่อนเราเปิด object ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของเลนที่เราดันอยู่ได้เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ารำคาญสุดๆนะเวลาเราเจอตรงคามิลแล้วถ้าเกิดเราไม่สามารถกดเลนเขาได้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สร้างปัญหาให้กับทีมแบบสุดๆเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแยกดันการ1-1การเปิด teamfight คือคามิลที่แบบยืดหยุ่นทุกอย่างเลย ตัวละครตัวต่อมานะครับโอ้โหตัวนี้ที่จัดได้ว่ามีความดันบ้านที่ไวแบบโคตรๆนะครับผมอันดับที่2ของเรานั่นคือตัวของแจ็คส์นั่นเองนะครับผม แจ็คส์เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่ควรปล่อยป้อมไว้กับเขานะครับผมเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยดันบ้านได้ไวโคตรๆเลยนะครับผมตัวของแจ็คเนี่ยอาจจะเป็นตัวละครที่อาจจะดูเกิดยากหน่อยเนี่ยถ้าเทียบกับแชมเปี้ยนทุกตัวที่ผมแนะนำมานะแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยเข้าถึงตัวแจ็คได้แล้วเราเล่นตัวของแจ็คเป็นรู้ skill ของมันรู้จังหวะในการเล่นนะรู้ timing เวลาตัวของเขาว่าตัวของมันควรจะเล่นประมาณช่วงไหนเนี่ยช่วงต้นเกมพยายาม safe ๆแล้วพอเราเริ่มมีของนะไม่ว่าจะเป็นตัวของ DY หรือไทฟอร์นะเราจะออกของอะไรก็แล้วแต่ฮอเบกงฮอเบเกอร์อะไรแบบนี้มานะตัวของแจ็คเนี่ยมันจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถในเรื่องของการเพิ่มโบนัสความเร็วโจมตีให้กับตัวเองได้ตลอดเวลาเนาะมันจึงทำให้ตัวของแจ็คเนี่ยสามารถโขกป้อมได้ค่อนข้างไวนะถ้าเกิดเราออกฮอเบเกอร์มาออกตัวของไทฟอสมาแล้วก็มีตัวของ rune ตีบ้านเนี่ยตัวของแจ็คเนี่ยมันไถป้อมได้แบบไวมากๆเลยบางทีเนี่ยเรายืนเลนคู่กับเขาอ่ะแล้วเราเผลอ teleport ไปช่วยเพื่อนแป๊บเดียวนะตัวแจ็คมันไถบ้านไปถึงป้อมในได้เลยนะเพื่อนๆผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะเคยเจอกันนะครับแต่ถ้าเกิดเขาเอาตัวของ teleport มาเนี่ยบางทีเขาอาจจะ ลงมากับเราด้วยหรือบางทีเขาอาจจะดันบ้านก่อนแล้วก็ลงมาทีหลังอะไรแบบนี้คือมันทำได้ดีมากๆและนอกจากนี้ตัวของแจ็คเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่1-1ได้ค่อนข้างดีนะด้วยความที่ว่าเขามี skill ที่สามารถแบบตี auto attack ได้เลยแล้วก็มี damage กายภาพแล้วก็ damage เวทเสริมไปในตัวนะแล้วก็มี skill ultimate ที่ทำการแบบเพิ่มเกราะให้ตัวเองถึกขึ้นแล้วก็ดวล1-1ได้เก่งขึ้นนะมี passive ที่แบบตีทุกๆ3ทีจะมีโบนัส damage เวทเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ skill ที่2ที่เพิ่มโบนัส damage เวทเข้าไปอีกนะทำให้ตัวของแจ็คเนี่ยตี DPS ได้นะค่อนข้างแรงแล้วก็ออกของแบบว่ามันไม่ตายตัวเนาะถ้าเกิดเราจะออกตัวของแบบกายภาพมาเราก็ยังโดน damage เวทของแจ็คอยู่ดีถ้าเราเกิดออกเวทมาแล้วก็ยังโดน damage การโจมตีปกติของแจ็คอยู่ดีเนี่ยเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างปวดหัวในเรื่องของการแก้ทางนะแต่ว่าเขาจะแพ้ตัวของ Frozen Heart หรือพวกเกราะสะท้อนอะไรพวกนี้ที่ทำให้ตัวเขาเนี่ยตีได้ช้าลงแล้วก็ตีได้เบาลง แต่ตัวของแจ็คเนี่ยเขาจะมี skill ที่เป็นทีเด็ดอยู่ก็คือ skill ที่ 3 ที่ทำการแบบควงกระทาแล้วหลบ damage จากการ auto attack ได้แล้วก็สามารถ stun ศัตรูได้นะ stun หมู่ด้วยนะ ถ้าเกิดเราแบบใช้ skill ที่ 1 กระโดดควงแล้วก็ไป stun กลางวงเนี่ยเราสามารถทำจังหวะได้ดีมากๆแบบ stun ได้หลายๆตัวแล้วก็กด ultimate ระเบิดทีมไปแล้วก็ไล่ผวดไล่ผวดไล่ผวดดีมากๆนะตัวของแจ็คเนี่ยอาจจะดูค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดเราเล่นเป็นเนี่ยเป็นอีกตัวละครที่ดีมากๆใน meta นี้แล้วก็เป็นตัวละครที่ดันบ้านได้ไวที่สุดนะ แล้วก็มากับอันดับสุดท้ายนะครับผมโอ้โห ตัวนี้ไม่พูดก็คงไม่ได้นะ ผมจ่อขนาดนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะรู้กันแล้วนะนั่นก็คือตัวของไซออนนั่นเองนะครับผมไซออนนะครับผมเป็นหนึ่งแชมเปี้ยน top lane ที่จัดได้ว่ามีความน่ารำคาญที่สุดแล้วในบรรดาตัว top lane สายดันบ้านทั้งหมดเนาะเพราะตัวละครของเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบ ถ้าเกิดเจอคนที่แบบว่าไม่สนใจอะไรเลยแบบต้องการที่จะดันบ้านอย่างเดียวเนี่ย มันจะไม่มีอะไรหยุดเขาได้เลยนะ ถ้าเกิดเขาออกตัวของฮอลเบเกอร์มา มีตัวของ Titanic Hydra นะครับผม มันจะทำให้ตัวของแล้วมี Heartsteel อีกหนึ่งชิ้นด้วยใช่ Heartsteel อีกหนึ่งชิ้นด้วย มันจะทำให้ตัวของไซออนเนี่ยทั้งถึกแล้วก็ดันบ้านได้ไวมากๆ แล้วก็มี CC แล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการที่แบบเปลี่ยนเลนได้ค่อนข้างดีมากๆ โดยที่ไม่ต้องใช้ teleport เนาะบางทีเราดันบ้านตรงนี้อยู่เนี่ย แล้วเพื่อนร่วมทีมหรือฝั่งตรงข้ามเนี่ย ต้องการที่จะมารุมตัวของไซออนนะครับผม แล้วเราเนี่ยเห็นท่าไม่ดีนะ เราสามารถนะครับผมทำการแบบกด skill ulti นะครับผมวิ่งถอยหลังกลับมาที่เลนของเราแล้วถ้าเกิดเราคุมคันโยกดีๆนะเราสามารถเปลี่ยนการเลี้ยวของตัวไซออนเนี่ยสลับจากเลนบนมาเลนล่างหรือเลนล่างมาเลนบนได้ค่อนข้างดีมากๆ แล้วเวลาเขาวิ่งชน minion แต่ละทีเนี่ยคือ minion มันหายทั้ง wave เลยนะแล้วตัวของ ultimate ของเขาเนี่ยนอกจากจะวิ่งหนีศัตรูไม่โดนซีซีได้แล้วเนี่ยตัวของไซออนเนี่ยมันยังแบบ ชนป้อมได้แล้วก็ทำ knock up ใส่ศัตรูได้ด้วยนะเราสามารถเล่นบางทีแบบเราดันบ้านอยู่แล้วแบบอุ้ยเราอยู่ๆว่าอุ้ยเพื่อนต้องการความช่วยเหลือเนี่ยเราสามารถกด ultimate เนี่ยวิ่งไปช่วยเพื่อนได้ ถ้าเกิดเราเลี้ยวคันโยกดีๆเราก็ทำการแบบสร้าง CC แบบมหาศาลได้เนาะถ้าเกิดศัตรูมันโดนยกแล้วเนี่ยจาก ultimate นะครับผมเราสามารถกด skill ที่หนึ่งชาร์จต่อได้นะเพื่อทำการ knock up ซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็เป็น damage AOE หมู่ด้วย เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่จัดได้ว่าน่ารำคาญมากๆนะและยิ่งปล่อย late game ไปเนี่ยเขายิ่งมีเลือดเยอะนะตัวของเขาก็จะตีแรงขึ้นเรื่อยๆ นอกจากเนี้ยถ้าเกิดเราต้องการจะไปหยุดยั้งการดันบ้านของเขาเนี่ยบางทีอาจจะหยุดไม่อยู่ ถึงแม้ว่าเราจะฆ่าเขาตายแล้วนะแต่ passive ของเขาก็คือเขาจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาเป็นซอมบี้แล้วก็มาไล่ต่อยเราหรือไล่ต่อยป้อมได้อีกนะมันเป็นตัวละครที่แบบ จัดได้ว่าน่ารำคาญที่สุดแล้วนะในหลายๆ patch ที่ผ่านมาแต่ตัวของไซออนเข้ามาเนี่ยทำเลนระเบิดเยอะมากๆบางทีเราอาจจะเคยเจอแบบไซออนที่แบบวิ่งแจกแบบ0 10 0 20นะไม่รู้ว่าทุกคนเคยเจอเยอะแค่ไหนนะแต่เขาสามารถทำให้ทีมชนะได้จากการวิ่งไปแจกแล้วก็ตีบ้านอย่างเดียวแบบไม่สนใจอะไรเลยนะครับผมจึงยกให้ตัวของไซออนเนี่ยเป็นแชมเปี้ยนอันดับที่ 1 เลยนะที่มีความสามารถในเรื่องของการแยก split push และดันบ้านได้ดีที่สุด เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีแชมเปี้ยนตัวไหนที่เพื่อนๆใช้ไต่ rank กันอยู่หรือเปล่านะครับผมเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับผมมี แชมเปี้ยนตัวไหนที่คิดว่ามันดันบ้านได้ไวอีกเนี่ยเพื่อนๆก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะว่าจะเป็นโหลดทุบแตงจากทาง YouTube หรือลิงก์โดเนทอยู่ใต้ description เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปผมจะจบไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ